พินัยกรรมอะไร ทำทำไมไม่มีใครตายซะหน่อย
คืออะไรอ่ะพี่ลี
งั้นเอมก็อ่านด้วยเลยช่วยแม่เขาอ่านหน่อย แล้วพี่ก็ขอคำตอบวันนี้นะว่าน้าออนกับเอมเนี่ยเห็นด้วยไหม ลีจะได้รู้ว่าลีควรจะทำยังไงต่อค่ะ
นี่ น้าขอถามหน่อยนะว่าลีทำพินัยกรรมแบบนี้ขึ้นมาทำไมฮะ ได้ยังไงเนี่ยจู่ๆมายกทุกอย่างให้น้ากับเอมดูแลทั้งที่
ทั้งๆที่ลีไม่เคยญาติดีกับน้าออนน่ะหรอคะ